สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับวันนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟสูงเนินนะครับก็เป็นสถานีรถไฟเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่เปิดเส้นทางรถไฟกรุงเทพนครราชสีมา วันนี้ก็จะได้พาเพื่อนๆนะครับมาชมบรรยากาศกันที่นี่ซึ่งก็มีสิ่งที่น่าสนใจมากมายนะครับผม สถานีรถไฟสูงเนินเนี่ยก็ตั้งอยู่ที่ตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ก็อยู่ในเส้นทางรถไฟสายอีสานตอนล่างนะครับหรือเส้นที่ไปอุบล ด้านหน้าของสถานีนะครับ สำหรับฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งที่ไปนครราชสีมาแล้วก็อุบลราชธานี ฝั่งตรงข้ามก็จะมีตอม่อนะครับของเส้นทางรถไฟความเร็วสูง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับผมที่บริเวณด้านหน้าสถานีสูงเนินแห่งนี้ สำหรับฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นฝั่งที่เข้ากรุงเทพนะครับผม เดี๋ยวก็พาเพื่อนๆนะครับชมบรรยากาศต่างๆของสถานี สำหรับสถานีรถไฟสูงเนินนะครับก็จะตั้งอยู่ระหว่างสถานีรถไฟโคกสะอาดกับสถานีรถไฟกุดจิก มาชมในส่วนของอาคารสถานีรถไฟสูงเนินนะครับก็มีลักษณะเป็นอาคารไม้สองชั้น นี่นะครับก็มีความเก่าแก่คลาสสิกดีนะครับผมสำหรับชั้นล่างเนี่ยก็จะเป็นที่ทำการนะครับส่วนด้านบนเนี่ยก็น่าจะเคยเป็นที่พักของพนักงานซึ่งปัจจุบันเนี่ยคิดว่าชั้นบนน่าจะไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับผม ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นแลนด์มาร์คแล้วก็เป็นจุดที่น่าสนใจประจำสถานีนี้ สำหรับด้านหน้านะครับก็อาจจะมีป้ายนะครับสูงเนิน ส่วนด้านบนเนี่ยก็เป็นระเบียงนะครับแล้วก็มีประตูหน้าต่าง นี่นะครับก็ถือว่ายังดีนะครับที่มีการอนุรักษ์ไว้ให้พวกเราเนี่ยได้เห็นถึงความเก่าแก่แล้วก็คลาสสิก ส่วนด้านล่างนะครับก็อาจจะเป็นโถงนั่งพักคอยของผู้โดยสารนะครับผม นี่ก็เป็นที่ทำการแล้วก็เป็นช่องขายตั๋ว เดี๋ยวพามาเดินชมด้านในสักหน่อย อย่างนี้นะครับก็มีความคลาสสิกนะฮะ ส่วนด้านบนนะครับก็จะมีรูปรถไฟนะครับประดับอยู่นะเดี๋ยวซูมให้ดู อันนี้ก็เป็นรูปรถจักรไอน้ำ ซี ห้าหก นะครับหมายเลขเจ็ดศูนย์สอง ส่วนทางด้านนี้ก็เป็น รถจักรไอน้ำแปซิฟิกหมายเลขสองเจ็ดสี่ สำหรับตารางรถไฟที่สถานีสูงเนินนะครับก็อันนี้ในส่วนของเที่ยวไปอุบลนะครับผมก็มีขบวนสี่สามหนึ่งมาถึง เจ็ดโมงสิบแปด นาที ขบวนหนึ่งสามห้านะครับก็มาถึง สิบเอ็ดโมงสี่สิบหก ขบวนสองสามสามมาถึง สี่โมงยี่สิบสองนะครับผม แล้วก็ขบวนหนึ่งสี่หนึ่งมาถึงตีสามสี่สิบแปดนาที ในส่วนของเที่ยวเข้ากรุงเทพนะครับก็มีขบวน สองสามสี่ มาถึง แปดโมงห้าสิบเอ็ด ขบวน หนึ่งสามหก นะครับมาถึงเที่ยงห้าสิบเก้า ขบวน สี่สามสอง มาถึง หกโมงเก้านาทีแล้วก็ขบวน หนึ่งสี่สอง มาถึง ห้าทุ่มห้าสิบสาม สำหรับสถานีรถไฟสูงเนินนะครับในอดีตเนี่ยก็เป็นจุดพักนะเติมน้ำนะครับแล้วก็เติมฟืนให้กับรถจักรไอน้ำด้วย เดี๋ยวเราหันมาชมทางด้านนี้นะครับทางด้านนี้เราก็จะเห็นว่ามีถังน้ำสีดำขนาดใหญ่ทางด้านทิศใต้ของสถานีนะครับผมนอกจากนั้นเนี่ยในอดีตก็ยังมีเส้นทางรถไฟนะครับที่ใช้สำหรับการขนฟืนซึ่งเป็นเส้นทางรถไฟที่แยกไปทางด้านทิศใต้นะครับประมาณสิบกิโลเมตร แล้วก็มีอนุสรณ์นะครับที่อยู่ด้านหน้าสถานีที่พวกเรายังเห็นได้ นี่นะครับก็คือเป็นซากของรถจักรไอน้ำขนาดเล็กนะครับที่ใช้ขนฟืน เดี๋ยวมาชมทางด้านนี้นะครับอาจจะมองไม่ค่อยเห็น นี่นะครับ ก็เป็นอดีตรถจักรไอน้ำนะครับที่ทำหน้าที่ขนฟืนนะครับผม ก็มีขนาดที่เล็กมากนะใครมาสถานีสูงเนินนะครับก็สามารถมาชมแล้วก็ถ่ายรูปกันได้ นะมีความสวยงามเลย นอกจากนั้นนะครับทางด้านนี้ก็มีป้ายแผนที่นะครับของจังหวัดนครราชสีมาอำเภอสูงเนินนะครับอำเภอสีคิ้วอำเภอเมือง อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นอุปกรณ์อะไรนะถ้าใครพอรู้นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เนาะ <laughs> ก็นะแบ่งปันข้อมูลกัน ส่วนทางด้านนี้นะครับก็ มีความคลาสสิกดีนะครับเหมือนกับจะเป็นพวกร้านบาร์เล็กๆนะครับในอดีต นะก็เป็นร้านไม้ที่สวยงาม แล้วก็พามาชมบรรยากาศของย่านสถานีรถไฟสูงเนินนะครับผม สำหรับทางด้าน ด้านหลังนะครับก็จะมีบ้านพักของพนักงานเนี่ยประมาณสองหลัง แล้วเดี๋ยวเราซูมให้ดูนะครับทางด้านนี้ นี่นะครับก็จะเป็นถังน้ำขนาดใหญ่นะครับที่ใช้สำหรับเติมน้ำรถจักรไอน้ำแล้วก็มีป้ายสถานีนะครับทางด้านฝั่งทิศใต้ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีอุปกรณ์เติมน้ำให้กับรถจักรไอน้ำนะครับที่เราเรียกกันว่างวงช้าง นะก็มีลักษณะเป็นท่อโค้งแบบนี้นะ สำหรับสถานีรถไฟสูงเนินนะครับในอดีตเนี่ยก็ยังเคยเป็นสถานที่ที่รับเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เมื่อครั้งที่พระองค์ท่านเนี่ยเสด็จโดยรถไฟพระที่นั่งนะครับเพื่อเยี่ยมราษฎรที่จังหวัดนครราชสีมา
จับปุ๊บเอาปั๊บจับปุ๊บเอาปั๊บ
ตอนนี้ก็จะมีขบวนรถ
ลงกระถานะ
เร็วที่หนึ่งสามหก
ลงกระถาด้วยนะ
อุบลราชธานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับเข้าจอดสถานีสูงเนิน
โอมกระถามหารวย
ขบวนรถก็เข้าจอดในชานชาลาที่หนึ่งนะครับ
โอ้ไม่สั่งของได้
ที่นี่สถานีสูงเนิน ที่นี่สถานีสูงเนิน ผู้โดยสารก่อนลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบอยู่ในชานชาลารางที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งสามหกไปทางสถานีกลางเทพพิวัตรครับ สำหรับขบวนรถที่นี้เมื่อออกจากสถานีสูงเนินไปแล้วจะจอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีสีคิ้วเป็นลำดับต่อไปครับ ที่นี่สถานีสูงเนิน ที่นี่สถานีสูงเนินขอบคุณครับ
ไส้กรอกหมูเลยค่ะลูกชิ้นหมูค่ะฮอทดอกจ้า กันดูไม่รู้ว่าเป็นอย่างไร อะไรนะไส้กรอก
สถานีต่อไปที่รถจะจอดนะครับคือสถานีสีคิ้ว ตอนนี้นะครับก็จะมีรถสินค้าวิ่งผ่านนะครับเป็นขบวนรถสินค้าที่ห้าหนึ่งเจ็ด หินลับหนองขอนกว้างนะครับ รถจักรนะครับเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง ซี เอส อาร์ ก็เป็นขบวนรถสินค้าปูนซีเมนต์นะครับผมของบริษัท ที พี ไอ ตอนนี้ก็มีมาอีกหนึ่งขบวนนะครับขบวนเจ็ดสิบเอ็ดกรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานี ผ่านสถานีรถไฟสูงเนินนะครับผม ก็ผ่านไปอย่างไวนะครับ <laughs> ภายในไม่กี่วินาที ตอนนี้ก็พามาชมบรรยากาศด้านหลังของอาคารสถานีนะครับถึงแม้จะเป็นด้านหลังนะครับแต่ก็ยังคงความคลาสสิก ก็เป็นอาคารที่เก่าแก่ทางด้านข้างนี้ก็จะมีเป็นมุมสวนหย่อมแล้วก็มุมถ่ายรูปนะครับผม เดี๋ยวเรามาเดินชม นี่นะครับก็มีการจัดสวนหย่อมไว้อย่างสวยงาม ก็มีพวกต้นไม้นะครับแล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับปลูกไว้ อันนี้น่าจะเป็นพวกโรงเก็บรถต๊อกอะไรพวกพวกนี้เนาะ ด้านหลังก็มีป้ายเช็คอินนะครับสูงเนินสถานีที่รัก นี่นะครับก็มีความ คลาสสิกดีในมุมต่างๆถึงเป็นสถานีที่ผมชอบนะครับแล้วก็ตั้งใจมารีวิว ออกมาทางด้านนี้เนี่ยก็จะมีห้องน้ำนะครับผม แล้วก็ด้านหลังของสถานีนะครับก็จะเป็นชุมชนเล็กๆนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งตรงข้ามทางด้านนี้นะครับก็เป็นบ้านพักเก่านะครับซึ่งเขาจัดแสดงเป็นนิทรรศการนะครับเอาไว้ให้ท่องเที่ยวเดี๋ยวเราพาข้ามไปดู เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะพามาชมด้านในนะครับของอดีตบ้านพัก บ้านพักรถไฟนะครับผมซึ่งปัจจุบันก็มีการจัดแสดงเป็นนิทรรศการนะครับเขามีป้ายว่าเรือนรักรถไฟ นี่นะครับก็ดูคลาสสิกดี ด้านหน้าก็มีเป็นซุ้มประตูเล็กๆนะครับผม แต่ว่ารู้สึกประตูทางขึ้นเนี่ยปิดน่าจะไม่ได้เปิดให้ขึ้นไปชมนะ พอจากการสังเกตเนี่ยอาคารต่างๆก็ดูเก่าแก่ ก็ไม่เป็นไรนะครับในเมื่อเขาปิดก็ชมด้านล่างก็พอเนาะ <laughs> นี่นะครับก็เป็น อะไรที่ดูสวยงามนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินของสถานีรถไฟสูงเนิน นี่นะครับเรือนรักรถไฟ ด้านหน้าก็มีการจัดแสดงเกวียนนะครับผม เขาก็มีป้ายไว้ว่าเป็นจุดท่องเที่ยวนะครับเชิงวัฒนธรรม นี่ก็มีลักษณะเป็นอาคารบ้านไม้นะครับบ้านไม้เก่าแก่ที่ดูคลาสสิกดี สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับในสถานีรถไฟสูงเนินเนี่ยทั้งอาคารสถานีแล้วก็บ้านพักต่างๆนะครับรวมถึง ถังน้ำนะครับก็เป็นอะไรที่เก่าแก่ทรงคุณค่านะครับผมก็มีคำกล่าวไว้ว่าเป็นเหมือนกับพิพิธภัณฑ์ที่ยังมีชีวิตนะใครไปใครมาสูงเนินนะครับก็สามารถแวะมาสถานีรถไฟสูงเนินแล้วก็มาถ่ายภาพเก็บภาพบรรยากาศกันได้ ก็พามาชมบ้านพักเก่าแก่นะครับแล้วก็ถังน้ำขนาดใหญ่ที่เคยใช้เติมน้ำรถจักรไอน้ำในสมัยก่อนนะครับผม เรามาชมรถสินค้ากันอีกสักขบวนนะครับ ขบวนนี้ขบวนรถสินค้าที่ ห้าห้าหนึ่ง แหลมฉบังบ้านหินโคนนะครับผม ผ่านสถานีรถไฟสูงเนิน ทำขบวนโอ้ยอันซ่อมแคทนะครับผม ฟังเสียง สี่หนึ่งสองสี่ ท้ายขบวนนะครับ ตู้ลายเสือสวยงาม ก็มีรถสินค้านะครับมาส่งท้ายท้ายคลิปอีกขบวนหนึ่ง ขบวนรถสินค้าที่ห้าเก้าเจ็ด มาตาพุธบ้านกระโดนนะครับผม แต่ไม่แน่ใจว่าจะหลีกขบวนสองสามสามหรือว่ายังไงหรือเปล่า รถเข้าทางหลีกนะครับผม ก็ถือว่าส่งท้ายคลิปเลยละกัน รถจากที่ทำขบวนมานะครับ จี เอ สี่ห้าห้าหนึ่ง สำหรับรถสินค้าขบวนนี้นะครับก็เป็นรถเกลือนะครับผมอันนี้น่าจะเป็น ริ้วเปล่า นี่นะครับขบวนห้าเก้าเจ็ดก็มาปิดท้ายคลิปของเราพอดี ที่สถานีรถไฟสูงเนิน ปรากฏว่ารถออกนะครับผม ก็โอเคมาชมกันเลย ก็ถือได้ว่าปิดท้ายได้อย่างสวยงามนะครับด้วยขบวนรถเกลือที่ห้าเก้าเจ็ด
เรือครับเรือ ศึกอยู่เรือครับ
โอเคนะครับวันนี้ก็มาเก็บบรรยากาศกันที่สถานีรถไฟสูงเนินนะครับอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับคงจะถูกใจกับบรรยากาศที่สถานีแห่งนี้นะครับผมบรรยากาศแห่งความเก่าแก่แล้วก็คลาสสิก นี่นะครับก็เป็นอะไรที่ทรงคุณค่า สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ เราเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ